ตอนนี้ก็อดใจรอนะฮะ เหลือแค่ ฝั่งเดียว ก็จะเสร็จแล้ว อีกฝั่งเดียวนะฮะ ฝั่งนี้ ก็จะสมบูรณ์ละ หลังคา ก็ยังพอได้ร่มนะ เอฟ ซี พอมุงหลังคาแล้วมันดูกว้างนะ เอฟ ซี มันดูกว้าง พอไม่มุงแล้วมันก็ดูแคบๆอยู่ พอมันโล่งๆ เนี่ยด้านข้างตอนแรกผมนึกว่ามันแคบนะ ผมนึกว่ามันแคบๆ แต่มันก็เท่ากับหลังอื่นนั่นแหละ พอมุงหลังคาปุ๊บ อ๋อ มันยาวมาอีกนิดนึง ตรงนี้เนี่ย เนี่ยฮะ มันก็ดูกว้างขึ้นอยู่นะฮะ กว้างขึ้นพอดีเป๊ะเลย ก็มีหลายคนนะฮะ ส่งข้อความเข้ามา บอกว่าอยากให้พี่ทุยไปทำบ้านให้อ่ะพี่ทุยสัมภาษณ์เนี่ย
ครับผม
มี เอฟ ซี เขาบอกว่ามีบ้านอยู่แถวโซนขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าว่างไปได้ไหม
ก็ ก็ได้ครับแถวนี้ประมาณนี้ถ้าไม่ใช่กรุงเทพ
ประมาณอีสาน แต่ไม่ไปกรุงเทพ
แถวภาคอีสานได้ครับ
อีสานได้ครับ เดี๋ยวถ้าไงถ้าเสร็จงานของผมแล้วผมจะให้พี่ทุยแนะนำตัวและเบอร์โทรด้วย เผื่อไป นะ
ครับผม
โอเค ตอบ เอฟ ซี นะครับผม หลายคนบอกว่าขอทีมงานพี่ทุยหน่อย ผมก็เดี๋ยวให้เคลียร์ของผมก่อน บ้านหลังนี้เสร็จแล้วก็ข้างในเสร็จก็ค่อยว่ากัน ไกลละ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเก็บสีอีกนิดนึงนะ เอฟ ซี เดี๋ยวมุงหลังคาก่อน มุงหลังคาเสร็จเพิ่งก็จะเก็บสีอีกหน่อยนึง อืม จะได้ไม่ร้อน เสร็จแล้วแม่ เคลียร์แล้วเหรอแม่
แล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนแน่ แดดอ่อนยังสิเฮ็ดใหม่
อืม แม่มาทำเมื่อเช้าเนาะ
คอยเคลียร์ออก ให้มันเปลี่ยน
ต้นอะโวคาโดเราไม่เกิดลูกเลยเนาะแม่เนาะ
บ่เกิดแต่ดอก
เกิด
ก็สิแล้วตัว
นี่ก็เสร็จแล้วทีนี้พี่ทุยบอกว่าให้ไปซื้ออิฐมาได้เลยสั่งอิฐมา
บ่สั่งมาทีละ
เตรียมก่อ
อืม จักก้อนสั่งมาเทียเดียวลูก ห้าร้อยก้อน
เอาหาลอยก่อน
ปูนจักเศร้าบ่
ปูนก็เอา เอามาหาสอบก่อนเลย
ปูนห้า
มูลห้าอิฐห้าร้อยก้อน
เออแล้วก็ ยังแนวอุปกรณ์นะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
<laughs> MAYDAY STORY ครับผม
สวัสดีค่ะ
เช้านี้เมนูอะไรเนาะแม่
มา
โอ้
วันนี้ผัด
วันนี้โปรตีนเต็มๆเลย
ผัดปลาโขงใส่กุ้ง
ผัดปลาโขงใส่กุ้ง
แล้วก็ทอดเนื้อแห้ง
อืมทอดเนื้อแห้ง
สองแดด
<laughs>
<laughs> แล้วก็อาหารว่าง
โปรตีนโปรตีน อืม
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
วันนี้กินเบาๆ
อ่า
อาหารข้าวเจ้า
อ่าข้าวเจ้า
ค่ะ สุนทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี
อ๋อนี่นี่กุ้งนะ เอฟซีนี่
ผัดกุ้งค่ะ
ผัดกุ้ง
ขาซี่กิเด
<laughs> กุ้ง
อร่อยอร่อย
เชิญท่านประธานค่ะหยับมาหยับมา
อาหารอร่อยอร่อยวันนี้
หยับมาค่ะ
ช่วงเลย <laughs> วันนี้ก็จะไปทำความสะอาดเหมือนเดิม ไปทำความสะอาดที่บ้านไร่ริมทาน
ติดตามเด้อ
ข้าวแล้ว
คลิปหน้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามดูแม่หน่อยนะแม่หญิงหน่อยเออขอบคุณเดี๋ยววันนี้แกก็จะมีอะไรอะไรมาฝาก
อ่ะ
เอฟ ซี ด้วย
จะพาเอฟซีไปดู
ขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านนะครับฝากฝากติดกดติดตามช่อง MAYDAY STORY ครับขอบคุณครับ
ดีใจไหมที่ เอฟ ซี เขาดูให้ขนาดนี้
ดีใจดีใจโอ้ยอ่านคอมเมนต์ทั้งคืนเลย
ขอบคุณมากๆเลย
อ่านคอมเมนต์ไม่ไม่นอนเลย
ขอบ
คุณแม่คุณแม่อ่านคอมเมนต์
โอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นอนเลย
รู้ว่าใครคอมเมนต์ให้หมด
อ่านทุกคอมเมนต์ใส่ใจทุกท่าน
ดีใจด้วย
ดีใจมากๆที่
ที่เอฟ
เอฟ ซี
ซี เห็นใจว่าเออลูกมาอยู่นี้ก็เป็นห่วงก็สบายมาพัฒนาเดี๋ยวพ่อก็จะส่งต่อให้นะอะไรๆก็จะส่งต่อให้ในความแต่จะพัฒนาให้ได้ดีที่สุดเหมือนว่าเหมือนบ้านริมทานน่ะที่สามสิบห้าไร่แล้วก็จะทำเป็นไอ้อะไรนะอ่ารถแมคโครมาปรับถนนปรับเขตปรับอะไรให้หมดล่ะดูคอยดู
ติดตาม มาช่วยพัฒนาเนาะ จะพัฒ พัฒนา โปรดโปรดติดตาม
ขอให้ เอฟ ซี โปรดติดตามด้วยครับครับ
แค่นี้ค่ะกินข้าว
โชว์โชว์โชว์สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับมาอัปเดตนะ เอฟ ซี อัปเดตเมื่อวานนี้เกือบเสร็จแล้วก็ยังเหลืออีกด้านหนึ่งนะ เอฟ ซี อีกด้านหนึ่งคือฝั่งข้างในเมื่อวานนี้ก็เคลียร์ตรงนี้แล้วเหลือฝั่งเหลือปีกข้างหลังนะฮะเหลือปีกข้างหลังวันนี้ก็มารวมตัวกันหมดเลยช่างทั้งสี่คนรวมตัวกันหมดก็พี่ทุยก็บอกว่าให้สั่งอิฐที่จะก่อผนังนะฮะไว้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมที่จะก่อข้างล่างแล้ว เหมือนแม่มาด้านหลังนะฮะ เห็นแก บอกว่าจะมา เคลียร์หญ้าด้านหลังตรงนี้ คือพอเห็นเมื่อวานนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะมาเคลียร์เนี่ย เอฟ ซี เนี่ยฮะ แกอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับต้องมาตัดนู่นตัดนี่เมื่อวานนี้รกเข้ามาไม่ได้เลย ตอนนี้เข้ามาได้แล้วเห็นไหมครับมันจะเป็นทางไปนะ เอฟ ซี เป็นทาง มีต้นขนงต้นขนุนตรงเนี้ย ต้นขนุนนี่ปลูกตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กนะฮะ เอฟ ซี เด็กแบบว่าไม่เด็กมากหรอกก็โตอยู่ เนี่ย ต้นนี้แกปลูกขายได้เลยมีคนเขาบอกว่ามันปลูกไม่ขึ้นหรอกขนุนตรงแถวเนี้ย อ่าปลูกไปมันก็ไม่ได้กินลูกแกปลูกแล้วก็แกก็ได้ขายด้วย ก็มีชาวบ้านเข้ามาขอสงขอซื้อนะฮะเอาไปต้ม นี่ เอฟ ซี เหมาะเลยนะฮะแม่แกชอบมากเลย อันนี้ก็ยังเป็น บริเวณบ้านของแม่นะฮะคือเขาเช่าอยู่ด้านหน้า ตรง บ้านแม่เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ โซนนี้นะฮะแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆแกปล่อยให้เขาเช่า แล้วก็ ขยับขยายไปเรื่อยๆ แท้งน้ำนี่แท้งน้ำเป็นแท้งน้ำที่ทำตั้งแต่ตอนที่ผมมาอยู่ ครั้งแรกนะฮะตอนแรกผมอยู่ใน ใน ในตลาดอยู่เป็นทเดี๋ยวนี้เป็นธกสไปแล้ว ตอนนี้บ้านที่ผมอยู่ในตลาดเป็นธกสไปแล้ว พอย้ายมาที่บ้านดอนแดงบ้านตรงนี้เนี่ยสิ่งแรกที่แกทำก็คือทำแท้งน้ำก่อนเลย ทำแท้งน้ำไว้เก็บน้ำ ก็คือจะสูบน้ำบาดาลเนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบน พอเต็มปุ๊บก็หยุดแล้วทีเนี้ยน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะกระจาย ไปตามโรงงานนะฮะเมื่อก่อนจะเป็น อ่าเป็นพวกเครื่องจักรปั๊มอิฐบงอิฐบล็อกอะไรพวกเนี้ยอยู่อยู่โซนนี้นะฮะ ทำท่อทำเสาตรงบริเวณธาตุ ก็ใช้น้ำจากแท้งน้ำนี่แหละส่งน้ำไป เป็นสิ่งแรกที่แกมาอยู่แล้วแกก็ ทำเป็นอันดับแรกๆนะฮะ บ้านผมก็ มานอนก็หลังนี้แหละหลังนี้นะฮะตอนนี้ให้เขาเช่าแล้ว ให้เขาเช่า เนี่ยฮะ แกเคลียร์ มาปุ๊บก็ คือลูกๆนี่บอกให้พักให้อะไรไม่ได้นะ เอฟ ซี บอกว่าเดี๋ยวให้คนอื่นทำไม่ได้แกอยากจะทำ แกก็มาเคลียร์เมื่อเช้านี้ ยายหน่อยไปที่ไหนที่นั่นนะฮะ เรียบ นะฮะเรียบ เรียบเลย เรียบเตียน ให้น็อตมา อาจจะพอดีเป๊ะ อาจจะลืมบางจุดก็ต้องไปซื้อน็อตตัวนี้เพิ่ม ติดหลังคา หมวกสีน้ำตาล อันนี้ต้นอะโวคาโดใน เอฟ ซี ใครมีความรู้แนะนำหน่อยว่าทำยังไงมันถึงจะออกลูก มันโตมากประมาณหกเมตรแล้วเนี่ย แต่ว่ายังลูกยังไม่ขึ้นเลยฮะ พามาดูต้นอะโวคาโดครับผม เอฟ ซี เนี่ย หกปีแล้วอ่ะ หกปีแล้วยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวจะไปดูหลังบ้านนะฮะ ช่างบอกว่าแม่เดินมาหลังบ้าน เดี๋ยวจะไปดูว่าแม่ทำอะไร ตรงหลังบ้านช่าง โอ้ แม่นี่ขยันไม่หยุดเลย ผมกวาดบ้านอยู่แป๊บเดียวแม่มาหลังบ้าน เฮ็ดอย่างน้อแม่ <laughs> บ่อยู่บ่เศร้าเนาะ
โอ้ยต้นนี้อันเครือหุ้มมัน
อ๋อมัน มันมีเครือ หุ้ม แม่เขามาทำอะไรเสียงเหมือนตัดไม้ ยูคาบ่ อ๋อเขามาตัดไม้ยูคา เอฟ ซี ข้างล่าง เหมือนได้ยินเสียงนะฮะ
ผ่านมามา
อ๋อเขามาเอาไม้ยูคาแล้วนะ เอฟ ซี ตอนนี้ข้างหลังบ้าน ก็ที่ขายไปวันนั้น อันนี้ต้นอะไรแม่
ต้นมะพร้าว
ต้น ต้นมะพร้าวมันมันมีเครือ
ต้นมะพร้าวร้อยหน่วย <laughs> แบบเสียงดกๆนะ
ร้อย อ๋อ
อัน บ่มีเวลามาถางออกมื้อนี้ว่าง
คือภาษาอีสานว่าเขาเรียกว่าบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ
บ่อยู่บ่เซาดายหญ้า
บ่อยู่บ่เซาเฮ็ดเรื่อยๆ บ่ให้เฮ็ดก็บ่ได้นะ เอฟ ซี ไม่ให้ทำก็ไม่ได้นะ
อยู่ซื่อบ่เป็น
แกเหมือนว่าแกจะไม่ได้ออกกำลังกาย
บ่มันมัน ออกกำลังกายรู้สึกว่ามัน
อันนี้คือ มะพร้าวพันธุ์อะไรแม่
มะพร้าวอิหยังหน่วยดกดกแซงละร้อยหน่วย <laughs>
แซงละ ร้อยลูก
มันบ่ได้มาดายหญ้าออกจักเทื่อนี่มันอั่น
มันมีเครือใช่ไหม
เครือมาหุ้ม
เครือมาหุ้มตรงนี้ นี่ฮะ นี่ละ F นี่ละ เอฟ ซี คนเขาเรียกว่า ไม่ไม่ให้ทำไม่ได้นะต้องให้ทำ ทำต้องทำนู่นทำนี่นะฮะ หากิจกรรมทำไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเคลียร์บ้านในบ้านฮะเดินออกมาปุ๊บเอาละ ไปเคลียร์หลังบ้านแล้ว แล้วก็มาสวนอีก เอฟ ซี เชื่อผมไหม เคลียร์ยังไงก็ไม่จบนะฮะตรงนี้ก็ยังมีอยู่สี่ไร่เนี่ย สี่ไร่หลังบ้านเนี่ย
สี่ห้าไร่ ตัวนี้เสียภาษีแพงบ่ได้ปลูกหยัง
เสียภาษีแพงเพราะเราไม่ได้ปลูกอะไรอ๋อ
อือ บ่ได้ปลูกหยัง
เดี๋ยวนี้แล้ว เดี๋ยวนี้คือเขาสนับสนุนให้
เพราะว่ามันเป็นนสสามบ่แม่นโฉนด
อ่า
เลยเสียภาษีแพงเสียเก้าพันนี่ฮะ
เสีย เก้าพัน ต่อปี
เออ
ตรงนี้นี่บอกพ่อแม่
เออบ้านนี้ พักหลังมามาหักบ้านออกมาหักนี่ออก เหลือสองพัน
โอ้
ถ้าปลูกว่างนี่ไปนี่ก็สิบ่ได้เสียนี่ปลูกให้เขาเห็น
อ๋อ คือรัฐบาลเขาสนับสนุนให้เราใช้พื้นที่
เพราะว่ามันเป็นนสสามบ่แม่นโฉนดถ้าโฉนดบ่ได้เสีย
ถ้าเป็นโฉนดไม่ต้องเสีย
นี่มันเป็นนสสามบ่ทันได้ไปเฮ็ดเขาบอกให้ไปเฮ็ดอยู่แต่ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ด
อืม อ๋อ ก็คือถ้าไม่ปลูกอะไรเนี่ยจะเสียภาษี เก้าพัน บาท แต่ถ้าปลูกเนี่ยมันก็จะได้ เขาเรียกว่ามีการใช้สอยประโยชน์พื้นที่ ภาษีก็จะได้น้อยลง เป็นการสนับสนุนให้เราทำพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ใน เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าซื้อมาทิ้งไว้ อะไรประมาณเนี้ย สนับสนุนให้คนขยัน หรือไม่ก็เอาเงินค่าภาษีส่วนเกินน่ะให้คนมาทำปลูกนู่นปลูกนี่ใส่ โอ้ นี่เป็นกุศโลบายของรัฐบาลนะ เอฟ ซี นะฮะ ก็ถ้าปลูกภาษีก็จะน้อยลง ฉะนั้นปลูกดีกว่า <laughs> เหมือนกับว่าบังคับไปในตัว โอเค พา เอฟ ซี มาดูนะฮะ แม่เขาก็จะเคลียร์นู่นเคลียร์นี่แบบนี้ทั้งวันนะฮะ เอฟ ซี ถ้าถ้าเหนื่อยก็นอน เหนื่อยก็นอนนะฮะ